โอเคครับสำหรับข้อถัดไปถ้าคุณเอกพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ
ซึม ซึม
มีซึมด้วย
ซึม เสียงกล้าไม่มีเสียงอ่ะ
กล้าปิดไมค์อยู่
เสียง เสียงหาย
กล้าไปปิดไมค์อยู่
ผมกดผิดแล้วเนี่ย ผมตอบได้เลยอันนี้ผมตอบได้เลย
กล้าว่าไง
ว่ามา
รถยนต์ชัวร์
ก่อนก่อนก่อนนั้นนิดนึงก่อนนั้นนั้น
รถ
อะไรวะ
ขอชัดกว่านี้ขอชัดกว่านี้
มันแค่ดังขึ้นแต่ไม่ชัดขึ้น อะไรวะ
น้ำตากูไหลแล้ว
ใบ้เป็นคำพูดได้แล้วนะฮะสามารถใบ้เป็นคำพูดได้แล้วครับ
ขอต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านนะครับที่เรา อยู่บน
เฮ้ยผมขอตอบผมขอตอบ
ขอครับ
รถขายเฉาก๊วยชักงาว ถูกกับพี่
ถูกก็บ้าแล้ว
ถูก
ตึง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 
ขอตอบครับ
ครับ
หางเครื่อง
ผิดครับผมยังผิดอยู่ครับตึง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 ไม่สั้นตึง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 
ไม่สั้นไม่สั้นไม่สั้น ไม่สั้นไม่สั้น
ครับ
เจ็บมือแล้วเนี่ยแม่งมือแดงเลย
ถือว่าเป็นคำใบ้ที่โอ้โหชัดมากไม่สั้นด้วย
พี่ว่าพี่รู้แต่ให้กล้าตอบ
ลองกอง
ไม่พี่
ขอใหม่พี่
See you can stay อยู่ในไม่ร้อนในนะครับ เจอเพื่อนผม กูมาทั้ง accent กูมาทั้งคำแล้วเนี่ย
ผมตอบเลย
ว่าไงกล้า
พี่เอกครับ
ยังไม่ใช่ครับยังไม่ใช่ชัดเจนกว่านี้ชัดเจนกว่านี้
ใช่อาจจะมีพี่เอกคนไหนก็ได้ไงอันเนี้ยงง
อ๋อ